วันนี้ท่านรัฐมนตรียุติธรรมออกมาพูดใช่ไหมให้สัมภาษณ์ซึ่งซึ่งท่านบอกว่าเอ่อไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือหนึ่งในสาม
ก็ อืม กลับ อ่า ตอนนี้ยัง
ก่อนขอพักโทษ
ตอนตอนนี้ยังไม่ถึงหกเดือนนะยังไม่ถึงครึ่งปี
ก็นั่นน่ะสิอืมแล้วก็ไม่ถึงหนึ่งในสามด้วยแหละ
อ่า เข้าไปวันไหน
ก็นี่ไงเก้ากันยา
อ่า เก้ากันยา
อืม
กันยาถึงตุลาพฤศจิกาธันวา
มันแค่สามเดือนเอง
ก็ก็สามเดือน
อืม
อย่าว่าแค่นะถ้าอยู่ข้างในชั่วโมงเดียวก็อึดอัดนะพี่โก้
ฮะ ฮะ
เออเอาเป็นว่าประเด็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันก็จะโยงไปถึงเรื่องเสรีภาพและการได้ออกมาเคลื่อนไหวในทางการเมืองตรงนี้ก็ดูเหมือนจะ
ฮะ
ริบหรี่พอสมควรนะพี่โก้นะ
อืม
นะแม่ทัพใหญ่แม่ทัพหลวง
แต่นี่เสียใจเอ่อยังไม่ทันไรเลยฮะยังไม่ทันข้ามวันเลยโดนอีกดอกนะฮะพอตกเย็นเจอก็อีกดอกนะฮะ
ก็ ดอกดอกค่ำนี่หนักเลยพี่ก็ โอ้โห
ไอ้ดอกนี้ก็สาหัสสากันเลยแล้วมันก็พิสูจน์เอ่อข้อคำพูดคำพูดหนึ่งที่บอกรวยแล้วไม่โกงไม่จริงนะ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือโกงภาษีฮะ
ก็
ฮะ
ถ้า อ่ามันมีอยู่ค่ะสองคำขออนุญาตอ่าเอ่ยชื่อท่านท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีท่าน จากโลกนี้ไปแล้วนะฮะอาจารย์อ่าอะไรนะวลัยเสถียรนะ
ฮะ อืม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 
ท่านบอกว่าคุณอย่าไปบอกอย่าไปใช้คำว่าโกงหรือเลี่ยงแต่มัน
วางแผนภาษี
เป็นการบริหารภาษี
อืม อืม
อ่าตรงนี้ อาจจะเป็นการบริหารอ่าหรือเลี่ยงอ่าใช้ตัดคำว่าโกงออกก็แล้วกันแต่ศาลท่านดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเนี่ยมัน มันอำพรางไหมเป็นนิติกรรมเป็นอะไรที่โยกไปโยกมา อันนี้ผมจะเทียบอันให้เห็นนิดหนึ่งนะเมื่อสักครู่ประเด็นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเรื่องศาลชั้นต้นนะครับแล้วก็คิดว่าอ่ะจบแล้วไม่อุทธรณ์แล้วนะฮะ พอมาเทียบเคียงกับกรณีของอ่าภาษีหุ้นชินคอร์ป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยล้านบาทนะครับอันเนี้ยยิ่งได้เห็นภาพชัดเอาเฉพาะสุดท้ายแบบท้ายสุดก่อน ศาลภาษีอากรกลางแล้วก็เอาเป็นว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ยืนตามกันหมดศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นนะฮะ ก็ตัดสินว่าให้คุณทักษิณชนะไม่สามารถไปประเมินภาษีได้ศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามแต่พอมาศาลสุดท้ายเนี่ยคนละเรื่องเลยนะศาลฎีกาเนี่ยคนละเรื่องเลยตัดสินว่าที่ทางกรมสรรพากรไปประเมินภาษีมาตั้งแต่ต้นนั้นชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ฎีกา อืม
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องจ่ายและในรายละเอียดของคำพิพากษาคำตัดสินของศาลอุทธรณ์เนี่ยอ่านดูบางบรรทัดและเจ็บจี๊ดเลย
อืม
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการขาดคุณธรรมทางภาษี
คือ
นะ
บรรยายสรุปว่า โจทก์ปกปิดหมายถึงคุณทักษิณนะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเล่า story ย้อนหลังแต่เอาเอาเอาคำพิพากษาก่อน
อืม เอาผลอ่าครับ
โจทก์ปกปิดการถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนโดยให้บุคคลอื่นรวมถึงนายพานทองแท้และพินทองทาชินวัตรถือหุ้นแทนเพราะโจทก์ประสงค์จะเข้ารับตำแหน่งทางการเมือง กฎหมายห้ามไม่ให้โจทก์ถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ที่ขาดคุณธรรมทางภาษี
ครับ
ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายภาษีอากรในการจัดเก็บภาษีส่งผลให้รัฐบาลไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้อย่างถูกต้องแน่นอนตามเจตนารมณ์แห่งกฎหมายเป็นธุรกรรมที่ไม่มีเหตุผลทางเศรษฐกิจ
อืม
นอกเหนือจากการหาประโยชน์อื่นรวมถึงภาษีเงินได้
ครับ
และเป็นธุรกรรมที่ทำขึ้นเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมายอย่างร้ายแรง
อืม
จึงไม่มีเหตุ งดและลดเบี้ยปรับเงินเพิ่มแก่โจทก์ส่วนประเด็นอื่นๆไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยเพราะไม่ส่งผลให้คดีเปลี่ยนแปลงพิพากษากลับ
ครับ
อืมให้ยกฟ้องที่โจทก์ฟ้องมาก็คือให้ไปไล่เบี้ยภาษีมา
ครับ อ่าคือคำว่ายก
หมื่นเจ็ดพันหกร้อยล้าน
ยกฟ้องก็คือโจทก์เป็นผู้ฟ้องให้
ฮะ
อ่าเพิกถอนว่าไม่ต้องชำระภาษีตามที่กรมสรรพากรประเมิน
อืม
นะศาลสองศาลตัดสินไปตามนั้นแต่ศาลฎีกาทีนี้ผมย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งอ่า
คือผมเล่าเล่า story แล้วเดี๋ยวคุณมนตรีเพิ่มเติมถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆคือตอนคุณทักษิณเนี่ยแกจะเริ่มเล่นการเมืองเนี่ยตอนนั้นแกลงทุนในชินคอร์ปแล้วล่ะ
อ่า ครับอ่า ครับ ครับ
แล้วก็เออแกก็ต้องจำเป็นต้องต้องโอนเอาหุ้นเนี่ยไปไปไปไว้ที่อื่นว่าง่ายๆเพราะไม่งั้นเข้าสู่การเมืองไม่ได้
โอ้โหครับ ครับ
ช่วงปีสี่สามเนี่ยนะก็มีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทไอ้ Ample Rich เนี่ยนะไอ้โคตรมหารวย
ครับ โอ้ที่ว่าอยู่
อภิมหารวย
ไอ
British Virgin
อ่า British Virgin ซึ่งก็เป็นคำใหม่ที่คนไทยได้รู้นะเวลานั้นว่าเป็นแหล่งอะไรสักแหล่ง
อ่า ฮะ ตอนนี้แกก็ตั้งไอ้ Ample Rich ขึ้นมาปีจดทะเบียนก่อตั้งในปีสี่สาม
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยแกก็เอาไอ้หุ้นชินคอร์ปเนี่ยโอนเข้ามาอยู่ในไอ้บริษัท Ample Rich นั้นซึ่งตอนแรกเนี่ยแกถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่
อ๋อ
นะ
ครับ
แล้วพอใกล้ๆจะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะแกก็แล้วก็ไปอยู่ในช่วงจังหวะปีสี่เก้านะถ้าจำไม่ผิดที่เขามีการขายหุ้นให้เทมาเซก
ครับ ครับ
แกก็เดิมก็พูดง่ายๆก็คือเอาหุ้นชินคอร์ปเนี่ยไปไปฝากไว้อยู่ในบริษัท Ample Rich ที่จดทะเบียนที่
อืมฮึ
British Virgin แต่ยังเป็นชื่อของแก
ครับ
แล้วก็เริ่มมีการโอนถ่ายหุ้นบางส่วนเนี่ยให้ลูกๆ
อ๋อ
แต่พอในจังหวะที่จะมาขายให้เทมาเซกเนี่ย
ครับ
มีการโอนหุ้นจำนวนนี้ให้ลูกสองคนเป็นหลัก
ครับ
นะฮะก็คือ
เป็นขายขายราคาพาหรือไงเขาบอก
เอ่อคุณเอ คือจริงๆก็ไม่เรียกว่าขายหรอก
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังตรงนี้ก็คือว่าโอนให้คุณเอมกับคุณโอ๊กนะซึ่งจำนวนเท่าๆกันนะก็จำนวน
อ่าอ่า โอ๊ก ครับ อืมฮึ
เดี๋ยวผมดูจำนวนอ่ะก็เป็นจำนวนรวมๆกันวันนี้ร้อยคนละร้อยกว่าล้านหุ้นอ่ะ
โอ้ครับ
ร้อยหกสิบสี่ล้านหกแสนหุ้น
ครับ
รวมกันก็ล่อเข้าไปสามร้อยกว่าสามร้อยยี่สิบกว่าหุ้นใช่ไหม
ครับ
เอ่อแล้วก็พอโอนไปปั๊บเนี่ยนะก็โอนไปให้ในราคาตกลงราคาขายกันที่บาทเดียว
บาทเดียวทั้งๆที่ราคาตลาด
ซึ่งจริงๆจริงๆเนี่ยมันอย่างนี้ก็คือว่าที่โอนให้ราคาบาทหนึ่งเนี่ยเขาถือว่าตอนนั้นไอ้ไอ้ภาษีเงินรับ ให้แล้วก็เรื่องของมรดกอะไรมันยังยังไม่ไม่
อื ม ยังไม่มี
effective อ่า
ครับ
ก็เหมือนกับโอนให้ลูก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นโดยเสน่หาก็
ครับ
ขายในราคาเท่าไหร่ก็ได้
โอ้
เพราะว่าเป็นการโอนหุ้นกันให้ให้
เอาเอาเอาเป็นว่าตอนนั้นเห็นบอกว่าขายบาทหนึ่ง
บาทเดียว
แต่ราคาที่อยู่ในตลาดนั้น
สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า
สี่สิบเก้า เกือบห้าสิบบาท
ทีนี้พอพอรับโอนหุ้นมา
ครับ
จำนวนสามร้อยกว่าล้านหุ้นเสร็จสรรพเรียบร้อยปั๊บก็มีการทำสัญญาขาย
อืม
ไอ้เจ้า Ample Rich เนี่ยหุ้นทั้งหมดเนี่ยให้เทมาเสร็จในราคา
ให้เทมาเสก ครับ
สี่สิบเก้าจุดสองห้า บาท
ครับ
ก็กำไรเละเทะ
ฟันไปแล้วสี่สิบแปดบาท
แต่ ไม่ต้องเสียภาษีบาทเดียวก็ไม่เสีย
ซื้อนอกตลาด
เพราะขายในตลาด ขายในตลาดไม่มีภาษี
อ๋อ อ๋อ
Capital Gain ก็ได้ไปหมดเลย
อ๋อนี่ถูกต้องนะพี่โก้เขาทำถูกต้องนะ
ก็ ก็เหมือนเลี่ยงภาษีไกลๆนะแต่นี้พอเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเนี่ยเขาบอกเฮ้ยทำนี้ได้เหรอเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องเสียภาษีสิ
อืม อืม ครับ
แล้วก็เออก็เลยไปคำนวณภาษีออกมา ก็ออกมาเป็นตัวเลขเอ่อความจริงอ่ะไม่มันไม่ถึง
โอ้โห
หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านหรอกเพราะว่า
ครับ
เอ่อมันมาโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่ม
อ๋อ
อ่าแล้วก็เอ่อทางทางสรรพากรก็พยายามจะไล่เบี้ยเอาภาษีตัวนี้แต่ก็มันก็แปลกๆอยู่พอสมควรนะคือพัฒนาการของเรื่องเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
คือสรรพากรประเมินเรียกเก็บภาษี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ด ล้านบาท
ครับ
จากพานทองแท้ปินทองทาเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าสองคนนี้ต่อสู้มุมต่อสู้นี่ก็ประหลาดมาก
ครับ เออ
เหมือนยอมรับ
ไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น
เหมือนยอมรับว่าไม่ใช่หุ้นเราไม่ใช่หุ้นเราสองคน
เออ หุ้นพ่อนู่น
เป็นของพ่อ
เอาไปเรียกเก็บกับพ่อ
เออให้เรียกเก็บว่าพ่อแล้วก็ปรากฏว่าศาลภาษีอากรกลางพิพากษาให้ทั้งสองคนชนะคดีไป
เออ โอ้เพราะไม่ที่ไปเป็นไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น
ไม่ใช่หุ้นกู อ่า
สรรพากรเรียกเก็บภาษีผิดคน
ถูกต้อง
คุณต้องไปเรียกเก็บจากนู่นพ่อของทั้งสองคน
ต้องไม่เอากับป้าป้าอ่า
เออ
แล้วพอก็กลายเป็นว่าคดีนี้ก็ยกไป
เขาจบไปเลย
ซึ่งตามหลักสรรพากรก็ควรจะไปบี้ที่คุณทักษิณต่อสิในเมื่อมีมีมีไอ้คำพิพากษานี้อยู่
อ้าว
แต่ปรากฏว่าจำเนียนการผ่านไปตั้งแต่ปีหกสิบ
อืม ครับ
เอ่อเอ่อตั้งแต่ปีที่มีการสู้คดีความกันตั้งแต่ปีเอ่อนานพอสมควรน่ะผมจำปีไม่ได้แต่ต่อมาเดือนมีนาเนี่ยมันอายุความจะครบสิบปี
ครับ จะครบสิบปีอ่าได้เสียแล้ว
อ่า
ได้เสียแล้วเป็น
ถ้าถ้าไม่ไปสรรพากรไม่ไปเอาเนี่ยวืด
สรรพากรก็เฉยตั้งแต่ตอนนู้นไงไม่อุทธรณ์ไม่ยอมออกหมายเรียกที่จะให้ทักษิณมาประเมินภาษีตามที่ทางศาลเขาบอกว่าต้องไปเรียกเก็บจากทักษิณ
อ่า อ่า อ่า
จริงๆเนี่ยในวันที่คุณโอ๊คกับคุณเอมชนะคดีอ่ะสรรพากรในฐานะที่เป็นต้นเรื่องเป็นเจ้าของเรื่องอ่ะ
อืม ก็ต้องไปไล่บี้ภาษีคุณทักษิณ
ต้อง ไล่บี้จากทักษิณดิแต่
ก็น่าจะราวๆปีห้าศูนย์แหละเพราะว่าอายุความสิบปีใช่ไหมอืม
สิบปี ไม่อุทธรณ์แล้วก็ไม่ยอมออกหมายเรียกไปประเมินภาษีจากคุณทักษิณ
อ่า อ่า
ทั้งนั้น